กลิ่นตัวเราแบบยอมรับเลยว่าเราแรงมากแล้วเราก็ไม่มั่นใจนะคะในเรื่องของกลิ่นตัวคือมันไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยเราแบบตัวผอมอะแต่ทำไมมันมีกลิ่นวะอย่างเงี้ยค่ะเราก็สรรหาผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเลยแต่มันไม่หายเนี่ยค่ะประทับใจมากนะคะตัวนี้นะคะชีนี่นะคะหนึ่งหลอดเนี่ยใช้ได้นานนะประมาณเกือบสองเดือนเลยอะค่ะแล้วก็เนี่ยจะหมดหลอดแล้วนะคะคือใช้มาทุกวันปื้มมากทาตอนเช้าแล้วก็ อ่ก่อนนอนนะคะอาบน้ําเสร็จก็ทานะคะอ่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยค่ะไม่ต้องใช้เยอะเนี่ยประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะแล้วก็ป้ายไปเลยค่ะป้ายไปเลยเนี่ยค่ะป้ายไปเลยค่ะอ่าป้ายไปเลยเนี่ยค่ะป้ายไปเลยเนี่ยค่ะคือแบบกลิ่นหอมแล้วบอกว่าเนียนแบบเนียนแหละเนี่ยค่ะ เนียนมากๆนะคะคือเมื่อก่อนเนี่ยลักแร้เนี่ยคือดำดำแบบเพราะว่ามันเราใช้โลออนใช่ไหมคะที่มันมีส่วนผสมของพวกแอลกอฮอล์ K อย่างเงี้ยคะ่ะแล้วมันก็จะเป็นคราบเนี่ยะคะ่ะอันเนี้ยคือแบบเนียนแล้วก็แบบว่าอันเนี้ยข้างนี้ไม่ได้ทาเนี่ยข้างนี้ทาถ้าเกิดว่าใครอะคะ่ะมีปัญหาในเรื่องของกลิ่นตัวกลิ่นตัวแรงลักแร้ดำตาตุ่มดำเขา่าดำนะคะไปเลยนะคะไปสรรหาตัวนี้มาทาเลย ตัวนี้เลยชีนี่นะคะ เอาอยู่เลยนะ,ะอันนี้มันใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคือมยมอ่ะซื้อให้น้องชายมยมยมอ่ะใช้เพราะว่าน้องชายมยมยมอ่ะเป็นครูสอนพละและ้วเขาอะค่ะมีเหงื่อออกแล้วก็มีกลิ่นรักแร้ด้วยนะคะไม่รู้เป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่านะเป็นมีกลิ่นตัวทั้งบ้านนะคะก็ใช้ใช้ตัวนี้นะคะน้องชายบอกว่าดีมากนะคะเพราะว่าใช้ไปแค่วันเดียวอะคะ่ะคือมันรู้เรื่องเลยกลิ่นตัวจากแรงๆอะคะ่ะคือแบบแทบจะไม่มีเลยนะคะของของน้องที่เป็นผู้ชายอะคะ่ะก็ประทับใจสุดๆนะคะ สนใจนะคะก็ไปสอยไปหาไปตำม,มาใช้ได้เลยค่ะเพื่อความมั่นใจนะคะให้กับตัวเองนะคะใครอยู่ใกล้นะคะเขาจะได้ไม่กลิ่นไม่ได้กลิ่นตัวเรานะคะกลิ่นหอมสดชื่นตลอดทั้งวันนะคะลองดูค่ะตัวนี้ค่ะเลิศมากๆค่ะ